ธุรกิจติดดาว
สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี Bank มุ่งมั่นพัฒนาจัดหาทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาววันนี้ คุณสุกัญญาสินธิลศักดิ์ก็รอเราอยู่แล้วนะคะ รออยู่ที่บริษัท Phruksa Home Fragrance ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำหอมปรับอากาศด้วยก้านไม้และดอกไม้กระจายความหอม และก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าส่งออกที่มีส่วนในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชนบทค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีค่ะ วันนี้โบพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้ำหอมปรับอากาศที่ใช้วิธีระเหยด้วยก้านไม้หรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆนะคะ เพียงคุณผู้ชมเปิดเจ้าน้ำหอมออกมานะคะ แล้วนำก้านที่ได้มานะคะ ปักเข้าไปในน้ำหอมแบบนี้นะคะ เจ้าน้ำหอมเนี่ยก็จะระเหยออกมาตามก้านไม้ต่างๆ แบบนี้ค่ะ นอกจากเป็นน้ำหอมปรับอากาศแล้วยังเป็นของตกแต่งบ้านได้อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปคุยกับเจ้าของไอเดียเก๋ๆชิ้นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเพนนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด Phruksa Home Fragrance ค่ะ ผู้ผลิตน้ำหอมปรับอากาศด้วยก้านดอกไม้กระจายน้ำหอมนะคะ อยากให้คุณเพนเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าน้ำหอมปรับอากาศแบบนี้เนี่ยแตกต่างจากน้ำหอมปรับอากาศประเภทอื่นยังไงคะแล้วเขามีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
อือฮึค่ะคือคือต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เราเริ่มต้นธุรกิจมาจากธุรกิจการทำเทียน ตัวนี้ค่ะเป็นสินค้าที่เกิดหลังจากธุรกิจเทียนคือในต่างประเทศต้องเกริ่นนิดนึงว่าบ้านเขาอะค่ะลูกค้ากรุ๊ปเราจะเป็นลูกค้าในกรุ๊ปของยุโรปอเมริกาเป็นหลักคือบ้านเขาครึ่งปีละจะหนาวละ
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะ
คือบ้านเขาจะปิดตลอดจะใช้อะไรที่อุ่นๆแล้วอีกอย่างก็คือใช้อะไรที่หอมๆเราได้ไอเดียการทำสินค้าตัวนี้ค่ะมาจากลูกค้าที่ซื้อเทียนเราอยู่แล้วก็คือช่วงแรกจะเป็นจะเป็นธรรมดาอย่างเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ธรรมดาแบบนี้เลย
ใช
เราก็มาพัฒนาตัวสูตรน้ำหอมอะไรด้วยใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะใช่เพราะลูกค้าหลักๆเราเริ่มมาจากลูกค้าที่ต่างประเทศก็คือต้องบอกว่าแต่ละแต่ละโซนไม่เหมือนกันสารเคมีที่ใช้อะไรต่างๆยุโรปก็อีกอย่างอเมริกาอีกอย่างฝั่งเอเชียก็อีกอย่างข้อจำกัดก็ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วทีนี้กลายมาเป็นเจ้าดอกไม้ประดิษฐ์
กลายเป็นดอกไม้ฮิตขายดีเหลือเกิน
ได้ยังไงคะ
<laughs> ค่ะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปบ้านเราเลยตัวนี้
หรือว่า
ต้นสโหนหางไก่บ้านเราที่อยุธยาที่นครนายกมีเยอะมากก็คือเราเราเอาของชาวบ้านถือว่าเป็นการสนับสนุนเสริมรายได้ให้กับชาวบ้านแถบอยุธยา
ค่ะ ระยะเวลาค่ะเขาอยู่ได้นานแค่ไหนอีกหนึ่งขวดแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะถ้าเป็นขวดไซส์เล็กนะคะประมาณนี้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลเขาอยู่ได้ประมาณสองเดือนถ้าเป็นไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบมิลถึงสองร้อยยี่สิบมิลอันนี้อยู่ได้เกือบสี่เดือนเลย
ค่ะ อ่า ถ้าเกิดสมมุติว่าหมดละเขาหมดละสามารถที่จะอย่างบางคนยังเสียดายแหมอุตส่าห์ได้กว่าจะได้ดอกสวยๆแบบนี้มาสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ปล่อยให้แห้งแล้วกลายเป็น potpourri ได้
อื
ที่บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
ม ดอกอ๋อ
บุหงา ตัวนี้คือวัตถุดิบที่ต่างประเทศใช้เยอะมาก อย่างพวกเพนจะอยู่ในธุรกิจที่เป็นแวดวงของ home fragrance ที่เป็นจะมี
ค่ะ
potpourri มี diffuser มีเทียน
ค่ะ
มีอะไรต่างๆนานา ตัวนี้จะใช้เป็นตัวตกแต่งหน้าของ
อ
potpourri ได้ก็คือถ้าแห้งลูกค้าสามารถวางไว้ได้จะยังหอมอยู่
ื ม ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมดแล้ว โบเลือกไม่ถูกแล้วค่ะ ต้องให้คุณเพนช่วยแนะนำแล้วค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดด้วยกันกี่กลิ่นนะคะ
เรามีตอนนี้ในประเทศเลยมี สิบห้า กลิ่น
สิบห้ากลิ่น
ใช่ เดี๋ยวคร่าวๆเนาะมีมะลิ
ค่ะ
ตะไคร้ กุหลาบ ลาเวนเดอร์ วานิลา กลิ่นเจ้าชาย เจ้าหญิง ocean ลิลลี่
อื ม ค่ะ
มะนาว แล้วก็ดอกบัว
อืม
ค่ะเป็นประมาณนี้ มีทั้งกลิ่นไทยแล้วก็กลิ่นสากลด้วยอ่าฮะ
ค่ะ แล้วกลิ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลยอะคะ
number one เลยกลิ่นกุหลาบ
ค่ะ กลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบสีแดงแรงฤทธิ์นี่เลย
นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ดูแบบนี้แล้วกลิ่นแรงไหมคะ
ไม่แรงสังเกตได้ชื่อ
ไม่แรง
ชื่อจะไม่ได้ pure rose หรือนะคะอันนี้คือกลิ่น
อืม เป็น English Rose
ที่ match แล้วสำหรับลูกค้าเราที่อังกฤษเรานำเข้าไปที่อังกฤษ
อืม ลาเวนเดอร์น่ะ
ใช อันนี้ยังเป็นกลิ่นโทน โทนสบายๆ เบาๆอยู่
ค่ะ
ก็คือผู้หญิงก็ใช้ได้
นอกจาก
ผู้ชายก็ใช้ได้อ่าฮะ
ค่ะ นอกจากจะได้กลิ่นแล้วยังได้ดอกไม้
ดอกสวยด้วยค่ะ
สวยๆด้วยหน้าตาคุ้นเคยมากเลย
อ่าฮะ ใช่
คล้าย
อ่าฮะ
เครื่องที่จะเอาไป
คล้ายอะไร
ประกอบอาหารอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ
คือตัว
เลมอนกลาส ตะไคร้หอมบ้านเรา
ตะไคร้หอมบ้านเรานี่เองนะคะ
ค่ะใช่
คุณผู้ชมสังเกตสีไหมคะ สีที่ออกมาปุ๊บพอดูดออกมาแล้วเนี่ยคล้ายตะไคร้มากๆเลยนะคะ
สีอมเขียวนิดหน่อย
ได้ข่าวว่าก่อนที่จะมีขายในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เน้นตลาดส่งออกใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ หลักๆเลยจะเป็นที่อังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่น ในเมืองไทยเรามีหน้าร้านด้วย หน้าร้านอยู่ที่จตุจักรพลาซ่าโซนบีซอยสอง ก็คือชื่อร้านก็เหมือนเหมือนที่บริษัทค่ะ Phruksa Candle and Home Fragrance
อ๋อ และนี่ก็คือ Phruksa Home Fragrance นะคะ น้ำหอมปรับอากาศด้วยก้านดอกไม้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอมจางๆแบบนี้นะคะ ถือเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นน้ำหอมปรับอากาศแล้ว ยังเป็นของตกแต่งที่เก๋ๆอีก